สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยในเรื่องของเงินโครงการช่วยเหลือบรรเทา ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วง การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้ปกครองนักเรียนนะครับที่ทางรัฐบาลและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มองเห็นความสำคัญความจำเป็น ในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่อยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทางรัฐบาลเองก็ได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งให้ผู้ปกครอง คนละ สองพัน บาทเพื่อที่จะ ไปเป็นค่าใช้จ่ายในช่วง ให้ความช่วยเหลือบรรเทา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ในส่วนของโรงเรียนอนุบาลเราเองก็ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ก็ได้ พยายามดำเนินการตามขั้นตอนที่ทางราชการกำหนดนะครับโดย ขั้นตอนการดำเนินการการจ่ายเงินเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทา ภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษาในช่วงแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดก็ได้ดำเนินการโดยขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือเราได้ศึกษา แนวทางการดำเนินงานจากสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง จากนั้นโรงเรียนก็ได้จัดทำรายชื่อตามข้อมูล ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ส่งรายชื่อให้คุณครูประจำชั้น ได้ตรวจสอบความถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็ให้แจ้งมายังส่วนกลางให้แก้ไขให้ถูกต้อง ตามข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็สำรวจความต้องการของผู้ปกครองว่าจะรับเป็นเงินสดหรือรับโอน พร้อมกับแจ้งเลขที่บัญชีที่จะรับโอนด้วย จากนั้นโรงเรียนก็แต่งตั้งคำสั่งให้ครูแต่ละสายชั้น เป็นคณะกรรมการจ่ายเงิน นะครับเมื่อโรงเรียนได้ รับแจ้งจัดสรรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งแล้วก็ได้ดำเนินการตามนี้นะครับ คือเจ้าที่ต้องนำสมุดบัญชีไปปรับยอด เพื่อตรวจสอบว่ายอดเงินโอนเข้าตรงกับยอดเงินตามรายการที่ได้รับจัดสรรหรือไม่ จากนั้นฝ่ายการเงินก็แจ้งให้ครูที่รับการแต่งตั้งเป็นผู้รับผิดชอบในแต่ละสายชั้น มาทำเรื่องยืมเงิน นะครับฝ่ายการเงินก็ รวบรวมยอดที่ถูกต้องตามจำนวนที่รับจัดสรร และบันทึกข้อความขออนุมัติเบิกเงินจากฝ่ายบริหาร ฝ่ายการเงินก็ดำเนินการเบิกจ่ายโดยนำเช็คจ่ายเข้าบัญชีให้ครูที่ทำเรื่องยืมเงิน ครูได้รับคำสั่งแต่งตั้งได้รับโอนเงินเข้าบัญชีและทำการโอนเงินต่อให้ผู้ปกครองให้แล้วเสร็จภายในวันที่โรงเรียนกำหนด ผู้ปกครองก็เตรียมเอกสาร ประกอบการรับเงินนำส่งครูประจำชั้น เพื่อให้โรงเรียนรวบรวมและดำเนินการตามระเบียบต่อไปอันนี้คือขั้นตอนที่เราได้ดำเนินการให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติที่ทางราชการกำหนดก็คือแนวทางการเบิกจ่ายเงินตามโครงการเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ คิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ในภาวะการเช่นนี้ ก็ในนามของ ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลและทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งที่ได้ให้ความสำคัญและอำนวยความสะดวกจน อาจทำให้เราสามารถดำเนินการตามโครงการนี้ได้สำเร็จไปด้วยดีต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ